สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับชิวชิวเบเกอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านถ่ายละครนะครับ เรือนไทยสายน้ำจามจุรีนะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาเดินเที่ยวชมกันที่นี่นะครับ ทางเจ้าของสถานที่ก็ มาเปิดให้เรา เป็นกรณีพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าเขาถูกใจอะไรเราหรือเปล่านะครับ เขาก็เดินมาเปิดฟืนเปิดไฟเปิดประตูให้เราเข้ามาถ่ายทำได้นะครับ ก็เป็นกันเองดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเจ้าของสถานที่นะครับ บ้านเรือนไทย สายน้ำจามจุรีนะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับพี่ๆกำลังเดินไปเปิดฟืนเปิดไฟให้เรานะครับ ผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ทางเจ้าของสถานที่นะครับเขาก็บอกว่ามีกองถ่ายละครมาเยอะแยะมากมายนะครับ มาถ่ายทำกันที่นี่นะครับ ผมก็ดูดูไปนะครับ ก็เหมือนในภาพยนตร์นะครับ กับในละครนะครับ ที่เคยชมมานะครับ ไปถามพี่เขามีเรื่องอะไรถ่ายมั่งเขาก็บอกว่าเรื่องปอบผีเจ้าของคุณพจน์อานนท์แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่าง ๆ นะครับ ที่เข้ามาถ่ายทำกันที่นี่นะครับ กลางวันต้องบอกว่าบรรยากาศนี่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าผมจะทำตัวถูกหรือเปล่านะครับ น่าจะวิววิวๆเหมือนกันนะครับ กลางคืนนะครับ อื้อหือเหมือนหนังสมัยท่านขุนอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับเราเดินมาถึงด้านล่างนะครับ แล้วก็มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำนะครับ ถ่ายละครเหมือนกันนะครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับ เป็นคลองพญาบันลือนะครับ อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะใสนะครับ ตอนที่ผมขับรถเข้ามาก็เห็นชาวบ้านนะครับ ก็มาพายเรือ หาปลากันนะครับ ก็เป็นธรรมชาติดีนะครับ ใกล้กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ถนนที่ผมเข้ามาก็เป็นเส้นถนนหมายเลข 345 นะครับ ตอนผมออกมาจาก ตัวนนทบุรีนะครับ ยังไงฝากผลงานของพวกเราด้วยครับชิวชิวเบเกอร์นะครับ
Okay. Yeah.